หลายปีต่อมาอาจารย์หม่อมท่านไปลงเลือกตั้ง
หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชใช่ไหมคะ
ครับ เขตเนี้ยลงเลือกตั้งเขตดุสิตเมื่อก่อนนี้บางซื่อเป็นเขตดุสิตท่านก็มาท่านก็
ค่ะ
บอกพี่หละพี่หละนี่เป็นคนที่อยู่ในบ้านท่านแต่อายุ 8-9 ขวบ
ค่ะ
แล้วตอนที่เด็กๆเนี่ยผมก็ไปหาพี่หละท่านเราเด็กอ่ะก็ยกมือไหว้ท่านก็
ค่ะ
แบบว่าก็ปล่อยเองจะทำอะไรก็ทำกันไปเสร็จแล้วก็พอเราโตขึ้นมาเนี่ยตอนนั้นอายุ30 33แล้วอาจารย์หม่อมมาลงเขตดุสิต ก็ถามพี่หละว่าเฮ้ยบางซื่อนี่มีใครนั่นบ้างวะ
ค่ะ ค่ะ
พี่หละบอกชัดไงชัดมันช่วยคนเยอะเลยให้พาเข้าไป
แล้วตอนได้เจอกันหม่อมคึกฤทธิ์ปราโมชพูดกับอาชัชว่ายังไงบ้างคะ
ว่า ช่วยเอาเท่าไหร่ โอ้ผมของขึ้นแล้วดูเหมือนกับท่านดูถูกเราอะ
อ่า
ครับเอาทำไมอะหาเสียงต้องใช้เงินนะ ผมก็บอกผมไม่ต้องใช้ครับ
อืม
ท่านก็ยิ้ม
แต่ตอนนั้นเราโกรธนะ
แล้วเราโกรธท่านก็ยิ้ม
อ่า แต่
ผมมองนะท่านก็มองผมต่างคนต่างจ้องหน้ากัน
ตาตาจ้องตาแล้วตอนนั้น
จ้องก็อย่างเงี้ยนั่งจ้องอ่ะท่านก็บอกเออมึงตาดี
ค่ะ อ๋อเหมือนความจริงท่านก็พิสูจน์เรา
ครับครับครับ
จากคำพูดอันนั้นใช่ไหมคะ
ท่านบอกเออมึงตาดีแล้วท่านก็ลุกขึ้นเลยไป เซ็นเช็คมาให้
อ๋อ ค่ะ
ผมไม่เอาแล้วก็เลยฝากพี่เงียบที่ไปด้วยฝากพี่เงียบไป
ค่ะ
พอออกมาพี่เงียบก็ไอ้ พี่ผมก็ดูโอ้โห 15,000 ใหญ่มากสำหรับเรา
สมัยนั้นเยอะนะ
ครับ 15,000บอกพี่เอาไปคืนเถอะ
ค่ะ
ไอ้หาผู้ใหญ่ให้นะ ใช่ไหม ก็เลย ไปเบิกไง
ก็เหมือนโดนบังคับรับมา
ครับครับเบิก 15,000 โอ้โหทำไงไม่รู้ก็ไปหาเพื่อนเพื่อนสีย่านบางกระบือมันเพื่อนกันหมดเลย
ค่ะ
สมัยก่อนนี้มันถึงกันหมดเขาก็เลยบอกว่า เฮ้ยเนี่ย ชัด ตรงนี้สะพานเขาหักทำให้เขาไม่ละทำให้เขาเนี่ยเขาจะลงให้
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนๆนะก็หลายๆที่ เป็นหลุมเป็นบอกเอาหินเกล็ดไป อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยกลับมาเลยกลายเป็นหัวคะแนนโดยไม่รู้ตัว
อย่างของอาชาติกับหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยคือนับถือกันเหมือนว่าเป็นลูกบุญธรรมเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ
จุดที่มันทำให้อาชาติรู้สึกว่าคนเนี้ยคือพ่ออีกคนหนึ่งของเราเนี่ยจุดเปลี่ยนตรงนี้คือตรงไหนคะ
คือ ตอนนั้นผม ประตูที่เข้าเนี่ยมีห้องเดียวแล้วไม่ใช่บ้านผมทีนี้พออาจารย์หม่อมท่านเป็นนายกนะ ท่านก็ดูที่ผมอยู่ยังไง
ค่ะ
วันหนึ่งครับผมเล่นอ่ะกว่าจะกลับบ้านสว่างสว่างก็นอนหลับอยู่
ค่ะ
บ่าย 3 โมงเย็นแล้วคนมาเคาะประตูปุ้ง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 
ค่ะ
ผมก็ กำลังหลับใครวะ เปิดอ้าว ท่านมา
อืม มาถึงที่บ้านมาถึงประตูเลย
จากทำเนียบ
มาจากทำเนียบมาถึงหน้าห้องเราเลยใช่ไหมคะ
มา มีรถตำรวจนำมาคันหนึ่ง
อ๋อ
นะฮะรถสันติบาลนำมาคันหนึ่งตอนก่อนเป็นแบบฉลามอ่ะ
เราก็เปิดประตูมาชุดนอนไม่คิดเลยว่าเปิดมาจะเจอนายกรัฐมนตรี
นุ่งผ้าเช็ดตัวอ้าว
นุ่งผ้าเช็ดตัวออกมาด้วย
ก็ลืมอ้าวมาไงเนี่ยกูมาดูมึงจะอยู่ไง
<laughs>
เราก็อยู่เงี้ยไปซื้อบ้าน
ค่ะ อืม
ไม่เป็นไรครับผมอยู่ได้
ค่ะ
กูบอกมึงไปซื้อบ้าน
<laughs> สั่งไม่
ใช่ไหม
นี่คือคำสั่งนะไม่ใช่คำขอ
กูบอกมึงให้มึงไปซื้อ
อ๋อค่ะ
ครับก็เลยไปดูทุกวันนี้ก็ยังอยู่หลังละ 350,000เลยไป
อืม ค่ะ
ขอลดเขาเหลือ 300,000
ค่ะ
เอาเงินไปวาง 50,000 พอวันที่จะ จ่ายเงินท่านไม่สบาย
ใบหนักคือเข้าแอดมิดเข้าโรงพยาบาลเลยใช่ไหม
ครับครับ ครับเข้าโรงพยาบาลผ่าตัด
อืม อ๋อผ่าตัดเลยเหรอคะ
ครับ นั่นนอนอยู่ที่โรงพยาบาล
ค่ะ
ก็พอผมก็ไปเยี่ยมพอไปเยี่ยมก็กะจะถามท่านเป็นไงบ้างครับอะไรเงี้ยเพราะตอนนั้นยังไม่ได้เรียกพ่อเลยนะเพราะเรียกไม่ได้ไงเพราะเรามีพ่อคนเดียว
ค่ะ เออเป็นผู้ใหญ่ที่เคารพแต่ถึงขั้นเป็นพ่อลูกกันตอนนั้นใจมันยังไม่ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ ก็กะจะถามท่านเป็นไงครับเนี่ย
ค่ะ
ลืมตาปุ๊บบ้านเขาว่าไงลูก
เออ
ถามแล้วก่อนเลย ผมก็บอกไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนั่นก่อนเดี๋ยวรอก่อนนะลูกนะเดี๋ยวพ่อออกจากโรงพยาบาลแล้วก็เอาไปให้เขา
อ๋อ
ครับพอออกจากโรงพยาบาลก็ให้พี่ละโทรมาตามเข้าไป ไปถึงก็นับเงินให้ 300,000 เอาไปจ่ายค่าบ้าน
คือแกก็เป็นเหมือนต้นแบบเป็น role model ของการที่จะช่วยเหลือคนให้อาชัด
ครับ ครับ ครับครับ ครับ
มาโดยตลอดใช่ไหมคะ
แล้วก็พูดจริง
อืมแกดูแลจริงๆจากจุดนั้นเรียกพ่อได้เต็มปากแล้ว
ก็เลย ครับก็เลย ครับ
ใช่ไหมคะ
เรียก นั่นแหละ
อืม
ก็เรียกพ่อได้เลย
ค่ะ
ที่ไม่เคยเรียก